ครับพี่น้องครับ นี่คือกล้วยนาคนะครับพี่น้อง กล้วยนาคที่เขาตกเครือนะครับ เบิ่งดูพี่น้อง สังเกตบ่ครับพี่น้องว่าเขายาวบ่ครับ ปีเขาสีแดง สีแดงสวยเนาะ สีแดงอมม่วงนะครับ เนี่ย กำลังสิออกเครือ กำลังสินั่นนะครับ ประมาณจัก รวมความยาวได้ประมาณจักเคิ่งเมตรแล้ว ว่าบ่ถึงเมตรหรอกครับพี่น้อง ประมาณจักเคิ่งเมตรแล้วครับพี่น้อง นี่คือปลีกล้วย ปลีกล้วยนาคนะครับ เนี่ยครับ แต่หน่วยเขายังบ่เห็นนะครับพี่น้อง เพราะว่าเนี่ยครับ สังเกตเบิ่งสิเห็นหน่วยเขาเนาะ เพราะเขายังบ่ทันได้แตกเนาะครับ ประมาณ เดี๋ยวสินับให้เบิ่งคร่าวๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ 16 หน่วยนะครับพี่น้อง 16 หน่วยนี่พี่น้องลองคิดเบิ่ง ถ้าเขาหน่วยใหญ่นี่ ประมาณหน่วยส่ำแขนเด้ครับพี่น้อง บ่เว้าโพดเด้ครับ ลูกเขาโตจริง เพราะไอ้เนี่ย เห็นด้านหน้า เห็นด้านนี้ประมาณ 8 ใช่ไหม 8 มันก็ต้องเป็น 2 เป็น 16 16 17 ลูกนะครับพี่น้อง เพราะว่า <coughs> เครือก่อนๆนะครับ ที่เขาเป็นเนี่ย ประมาณหลายครับ 18 หน่วยนะครับ สูงสุด 18 หน่วย ก็นี่แหละครับ ลักษณะต้นเขา เนี่ยนะครับ ต้นเขาก็บ่สูงดอกครับพี่น้อง ประมาณจัก 2 เมตรครึ่งได้ครับพี่น้องนี่ เพราะว่าปีนี้บ่าวนนท์ก็จับถึงอยู่เนาะ เพราะจั่งกล้วย ขนาดกล้วยไอ้น้ำว้าปีมันสิจับบ่ถึงเด้ครับพี่น้อง อันนี้ประมาณจัก 2 เมตร 2 เมตร 2 เมตรครึ่งนะครับพี่น้อง ต้นเขาก็สิงามประมาณนี้แหละครับพี่น้อง อันนี้ก็เดี๋ยวต้นนี้ออกนะครับพี่น้อง ก็สิมีต้นนี้ซ้อนนะครับพี่น้อง พอต้นนี้เสร็จ พอตัดต้นนี้ ต้นนี้ก็สิออกปลีพอดีนะครับ แล้วก็สิตามมาด้วยต้นนี้นะครับ ก็สิมีอยู่ประมาณสามต้น สี่ต้นนี่นะครับ คือพยายามสิเลี้ยงแบบนี้นะครับพี่น้อง บ่ให้เขาลดหลั่นกันไป เพื่อว่าให้ผลผลิตเขาต่อเนื่องนะครับพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องเนี่ย เบิ่งลักษณะไก่ดู ปลีเขาใหญ่บ่ครับพี่น้อง เนาะ ตาสะออน ปีนี้ตกสามเครือครับพี่น้อง ช่วงนี้ตกอยู่สามเครือ จะมีอยู่ทางใต้นะครับ สวนทางใต้ ใต้มือบ่าวนนท์ลงไปเนี่ย สี่สองเครือ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งก็ได้ครับพี่น้อง ก็เครือใหญ่คือกัน กอก็ใหญ่กันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างใต้กันนะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับพี่น้อง อีกเครือหนึ่ง อีกปลีหนึ่งนะครับพี่น้อง ปลีนี้ก็ใหญ่ครับพี่น้อง ต้นก็ประมาณนี้ล่ะ เบิ่งดูพี่น้อง เนี่ยครับ อันนี้กำลังสิตก อันนี้สิตก ตกทีหลังต้นเมื่อกี้นะครับพี่น้อง เบิ่งหวีเขาครับพี่น้อง เครือปีเขา ใหญ่ครับพี่น้อง มึงดูพุ้นนะ นี่ก็ต้นพอๆ กันนะครับพี่น้อง ต้นพอๆ กันนะครับ ต้นพอๆ กันกับต้นเมื่อกี้ แต่ว่าหม่องนี้บ่าวนนท์ถมขี้ดินขึ้น ถมขี้ดินขึ้นประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ประมาณเมตรหนึ่ง หม่องนี้ก็สิประมาณอีก ขึ้นมานี่ ตั้งเนี่ยครับ ตั้งแต่ขี้ดินที่บ่าวนนท์ยืนอยู่นี่นะครับ ต้นตะไคร้ เอาสังเกตต้นตะไคร้นะครับ แล้วก็ต้นเขาสิสูงประมาณเมตรหนึ่ง แล้วก็จากหม่องถมดินขึ้นมานะครับพี่น้อง ถมดินขึ้นมานี่อีกก็ประมาณเมตรหนึ่ง เฉลี่ยแล้วประมาณ 2 เมตรนิดๆ เนาะ ประมาณ 2 เมตรนิดๆ นะครับ ดูเครือเขากำลังสมบูรณ์ เดี๋ยวบ่าวนนท์สิเอาปุ๋ยไอ้ 16 16 มาใส่ให้เขาอยู่ครับพี่น้อง เพื่อเขาสิได้งามเนาะครับพี่น้อง เพื่อเขาสิได้งามนะครับ เนี่ยครับ <coughs> เครือ หม่องข้อเครือเขาก็สิใหญ่นะครับ เห็นบ่ หัวปี หม่องที่เขาถอกหัวปีออกมานะครับพี่น้อง ใบเขาก็สิหนาใหญ่นะครับพี่น้อง มึงดู ใบเขาสิหนาใหญ่ครับ เบิ่งต้นน้อยๆ เขาดูครับพี่น้อง เปีย หนาใหญ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ แล้วอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นต้นที่สองนะครับ เป็นต้นที่สอง แล้วก็อีกต้นหนึ่งข้างๆ กันนะครับพี่น้อง หันมาเบิ่งทางนี้ หันมาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง เนี่ยครับ อีกต้นหนึ่ง เนี่ยครับ ต้นนี้ ต้นนี้เห็นบ่ครับ เห็นหัวปีเขาบ่ เดี๋ยวบ่าวนนท์สิเบิ่งหัวปี <coughs> เอ้ย จะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยครับ เห็นบ่ครับ หัวปีเขาเนี่ย เนี่ยครับ น้อยๆ นี่เป็นช่อ เห็นบ่ครับเนี่ย กำลังสิแตกช่อออกมาเนี่ยครับ เนี่ยครับ กำลังสิแทงช่อออกมาเนี่ยครับ เห็นบ่ เห็นปลายยอดเจ้าบ่ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ สูงกับพอๆ กันนะครับพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เขาสิหันหน้าใส่ทางเนาะครับ เนี่ยครับ ถนนกะโชว์พอดีเลย พอคราวที่แล้วก็มีแต่คนถามบ่าวนนท์นะครับ ว่า เอ้า กล้วยอิหยังคือเป็นแบบนี้นะ เพราะทางนี้เขาเจ้าบ่ค่อยปลูกกันนะครับพี่น้อง รถมาแล้ว อุ้ย เนี่ยครับ เพราะทางนี้เขาเจ้าบ่ค่อยปลูกกันเนาะ อันนี้ก็คือเป็นกล้วยนาคเนาะครับ เป็นกล้วยที่เหมาะที่จะปลูกคู่บ้านนะครับ เหมาะที่สิปลูกคู่บ้านนี่ เดี๋ยวเบิ่งระยะไกลเขาครับพี่น้อง เห็นบ่ เขาก็บ่สูงครับพี่น้อง เห็นบ่ ต้นก็บ่สูงปานใดนะครับพี่น้อง นี่อีกต้นหนึ่งที่บ่าวนนท์ ต้นมันล้มเนาะครับ บ่าวนนท์ก็เลยเอามาฝังไว้ เนี่ยครับพี่น้อง ก็งามล่ะ ก็บ่สูงเด้ครับนี่ ต้นก็บ่สูงนี่ครับ พุ่มทรงพุ่มเขาเนาะ เดี๋ยวก็หลังจากสองต้นนี้ออกแล้วก็ต้นนี้ก็สิออกเด้ครับพี่น้องนี่ ต้นนี้ก็สิออกนะครับ ก็ถัดมาก็สิเป็นต้นนี้แหละครับ แต่สิเป็นต้นนี้ เพราะฉะนั้นผลผลิตเขาสิทยอยทยอยทยอยออกมาเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง ก็บ่าวนนท์ก็สิพยายามตัดแต่งให้เขาออกนะครับ ตัดแต่งให้เขาออกมาเรื่อยๆ ตัดแต่งให้เขาออกมาเรื่อยๆ นะฮะ <laughs> มองทำไม มีคนมองด้วย เราถ่ายคลิปวิดีโอมีคนมองด้วย เนี่ยครับก็ <coughs> จะได้ฝากพี่ฝากน้องนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่น บ่าวนนท์สิลงปีกล้วยหอมอีกเนาะครับ เพราะว่า หมายถึงว่าคลิปต่อไปนะครับว่ามื้ออื่นเอาเพื่อ ครับพี่น้องเบิ่งคลิปกล้วยนาคแล้ว มีความรู้สึกเป็นจั่งใดแน่เนาะครับ พี่น้องก็ คอมเมนต์มาได้เนาะครับพี่น้อง เพราะว่ากล้วยนาคมันก็เป็นกล้วยโบราณ เป็นกล้วย มงคลมาตั้งแต่ โดนแล้วเนาะครับ แต่แบบว่าบ่าวนนท์เกิดมาบ่าวนนท์ก็เคยได้ยินเนาะครับ เพราะว่าพื้นฐานเขาก็มาจาก ทางอ่างทองทางหยังซี้เนาะครับ จังหวัดอ่างทองอะเนาะครับ เพราะว่า แต่กี้ก็บ่ค่อยนิยมกันปานใดเนาะครับ ก็ อยากให้พี่น้องได้ปลูกกันหลายๆเนาะครับพี่น้อง เพราะมันเป็นพืชมงคลเนาะ ปลูกไว้ บ้านละต้นสองต้นประมาณนี้นะครับ ประดับ บารมีนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นกล้วยนาคอะเนาะ กล้วยโบราณมีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับพี่น้อง ก็อยากให้พี่น้อง ผู้ใดบ่ทันมีเนาะครับพี่น้อง <laughs> ผู้ใดบ่ทันได้มีสวนเกษตรบ่าวนนท์ก็ยังมีหน่อพันธุ์อยู่เด้อพี่น้อง จั่งใดก็ ฝากซอยเชียร์แหน่เนาะครับพี่น้องก็ กดติดตามในช่อง YouTube นะครับสวนเกษตรบ่าวนนท์ Channel นะครับพี่น้อง กับฝากพี่ฝากน้อง เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับผมเพราะว่า สวนของบ่าวนนท์ก็สิมีกล้วยหลายพันธุ์นะครับ มีกล้วยนาค กล้วยพนมนี่ก็เป็นกล้วย อีกชนิดหนึ่งคือกันเนาะครับ ที่มาจากทาง มาเลฟิลิปปินส์นะครับ พื้นฐานของเขามาจากทางโน้นแล้วก็ สิมีกล้วยงาช้างนะครับ ที่สวนบ่าวนนท์ที่ค่อนข้างที่จะขึ้นชื่อแน่ นะครับก็มีอยู่3พันธุ์ก็มีหักมุก โทษทีครับพี่น้องก็มีกล้วยนาค <laughs> มีกล้วยนาคนะครับ มีกล้วยพนมแล้วก็ กล้วยงาช้างนะครับ ซึ่งกล้วยงาช้างตอนนี้ก็กำลังออกอยู่ครับพี่น้องกำลังตกเครือ ก็ประมาณเดือนหน้าน่าสิตัดได้เนาะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็สิมีกล้วยต่างๆเนาะครับกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองกล้วยหอมเวนิสหรือว่ากล้วยเขียวนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นต้นเตี้ยหลายเลยครับพี่น้องต้นเตี้ยอีหลีแล้วก็ ยามเขาเป็นเครือนะครับ ประมาณ10กว่าเครือ10กว่าหวีนะครับ10กว่าหวีแล้วก็ สิลากดินเลยครับพี่น้องต้องเอาไม้ไปซอยค้ำนี่ก็ตกเครือแล้วครับเดี๋ยวจังใดบ่าวนนท์ก็สิไป ถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แล้วก็ ทั้งหมดทั้งปวงนี่นะครับ ก็บ่าวนนท์ช่วงนี้ก็ปีที่แล้วขยายพันธุ์อย่างเดียว แล้วก็มีแบ่งปันไปแหน่เนาะครับพี่น้อง ก็บางคนที่สั่งมาบ่าวนนท์ก็บ่ได้ส่งให้เนาะ แล้วก็มาช่วงติดช่วงโควิดพร้อม อิหยังประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็เลยบ่ทันได้ส่งให้ บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังให้เนาะครับ ก็เลย ถ้าผู้ใดต้องการตอนนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ เพราะว่าทางขนส่งก็ส่งอยู่ แต่ว่าสิขุดก็ต่อเมื่อมีออเดอร์นะครับพี่น้อง ก็คือถ้าลูกค้าต้องการก็จั่งสิขุด บ่ได้ขุดมา บ่ได้ขุดล่วงหน้านะครับ ถ้ามีเฮาก็ขุด ขุดแล้วเฮาก็ส่งเลย เพราะว่าช่วงนี้การขนส่งมันก็ล่าช้าไปหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็สิพยายามให้ลูกค้าได้ของดีที่สุดนะครับพี่น้อง ส่วนรายละเอียดจั่งใดก็คอมเมนต์มาได้นะครับพี่น้อง หรือสิติดต่อทางเฟซบุ๊กก็ได้ ก็คือสวนเกษตรบ่าวนนท์นะครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกดติดตามสวนเกษตรบ่าวนนท์แหน่เด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ